สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้บรรยากาศแปลกตานิดนึงนะคะ
ครับผม
วันนี้เราสองคนนะคะมาทำการจัดส่งรถให้กับคุณลูกค้า
ครับผม
แต่วันนี้มาใกล้ๆนะคะ เราอยู่แถวไหนคะพี่โจ
เราถามกัน อันนี้เราอยู่ที่ตลาดข้างวัดหลวงพ่อโตของเราเองนะครับ เอาเขาคือดำใช่ปะ
ไว้ไม่แดดส่องมาทางหนูเพราะปกติหนูก็ดำเท่าพี่นั่นแหละ
เนาะ แมน
นะคะ วันนี้เรามาทำการจัดส่ง SK 125 นะคะ
ครับผม
YV 06นะคะ
ครับผมหกเบาดีๆ เป็นผู้แสบผู้สาว
YV 06 ค่ะ
เออสนุกสมพ่อขายบอกยักเทียหรอก
นะคะ นี่พี่เทเลอร์ของเราก็มาถึงแล้ว คุณลูกค้าทำไมเราได้มาตลาดวันนี้
ก็ละ ตลาดฟอร์วัดจะซอยจูครับ
เพราะว่าอะไรนะ
ซอยจูมาแล้ว
จะซอยจุใช่ไหม ก็เลยขอมาส่งรถตรงตลาดบ้านะคะ วันนี้เรามาส่งหนูเห็นชื่อตลาดกุลทรอะไรไม่รู้
ครับ
นะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตอย่าเพิ่งรับนะคะ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอก่อนนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวรถของเรามาถึงแล้วนะคะ คันนี้เราได้รีวิวแบบเป็นคันไหม
ไม่ อันนี้เรารีวิวตอนขึ้นเทรลเลอร์เลย
โอเคเรารีวิวตอนขึ้นเทรลเลอร์เลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปพบกับสินค้าของเรากันเลยดีกว่านะคะ เอาขับไปขับไป
ครับเรา
นะคะ
เข้ามาตรงนี้แดดมันห่อนเข้าเดี๋ยวผิวเสีย
อ๋อ เราไม่ต้องลงใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยหมาอุ้ยหมาน้อยเซ
อย่าไปทำอันตรายกับหมา โอเค สินค้าของเรามาถึงแล้ว เดี๋ยวน้องเอิร์ธจะลงรถไหน นี่ พี่โจ โอเค เดี๋ยวน้องเอิร์ธจะทำการลงไปถ่ายสินค้าให้ท่านผู้ชมทุกทางช่อง YouTube ของเราได้ดูกันนี่นะคะกำลังขับเข้ามาแล้ววันนี้นำทีมมาโดยพี่หนุ่มนะคะ และน้องฟิวนะคะ มาส่งรถกับเรานะคะ ระหว่างที่กำลังรอนะคะ ดิฉันขออนุญาตกลับกล้องเพื่อขายของนะคะ ว้าย นะคะ มีสายเข้าพี่โจรับโทรศัพท์หน่อย ไม่งั้นจะตัดเข้าเครื่องที่เราถ่ายวิดีโอ
อ่ะมาแล้ววางแล้ว
อะไรโอเคปะเดี๋ยวเราลงไปดูสินค้าของเรากันเลยดีกว่า ว่าจะขายของนะคะก็คือท่านใดที่สนใจรถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่นนะคะ บริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะคะ ยินดีให้บริการทุกๆท่านเลยนะคะ รอก่อนนะจ๊ะ แป๊บนึงนะคะ แดดแรงมากขนาดจะ5 โมงเย็นแล้วนะนี่ นี่นะคะ สินค้าของเราได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ เป็นคันนี้เป็น SK 125 แต่คุณลูกค้าขอติดสติกเกอร์เป็น SK 135 นะจ๊ะ นี่นะคะ คนขับของเราพี่หนุ่มนะคะ มาพร้อมกับ น้องฟิวนะคะ นี่นะคะ คันนี้เรายังไม่ได้ทำการรีวิวลง YouTube นะคะ แต่ว่ามารีวิวตอนจัดส่งเลยแล้วกันนะคะ ก็คร่าวๆเลยนะคะ ออปชันทุกอย่างเราก็จัดเต็มให้คุณลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวรอตอนรถลงมาแล้วดีกว่าจะถ่ายสวยๆให้ดู พี่โจ้ค่ะ คันนี้จบกับคุณลูกค้าไปเท่าไหร่คะ
คันนี้เราจบกันไป175ครับผม
ว้าว 175 นะคะ
อุ้ยเครื่องบิน
1,750,000 บาท นู่นนะคะเครื่องบินอีหลี
<laughs> เครื่องบินน่ะ เฮ้ยเขาอยากขี่เครื่องบิน
เห่าด้วย เห่าด้วย
ฮะ
เห่าด้วย
โอ้โห
<laughs>
คิดถึงพี่เสกโลโซเลย
นะคะ
ยังว่านะของเขาเป็นดอก
เพลงอะไรคะ เพลงอะไรคะ คิดถึงพี่เสกเพลงอะไร
ไอ้ ยังว่านะเขาเป็นดอกฟ้าเขามันหมากินแฟบ
เฮามันอีหยัง <laughs> นี่นะคะ
เอิร์ธจะกิ้งเลนน้อง จะกิ้งเลนเนี่ย
บอกไปเอามาถือกล่องคอยสิไปกิ้ง
อย่า นาน
<laughs> นี่นะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ รถขุดนำเข้า หรือชื่นชอบ เรียกว่าเป็นแฟนคลับโกเบโก้นะคะ
สวัสดีครับบางนาครับ
ทางบริษัทก็ยังมีอีกหลายคันเลยนะคะสำหรับ
ครับผม
SK 125 135 ก็มี
เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับพอดีผม
เดี๋ยวอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ
กำลังจะเอาแมคโครลงอยู่ครับยังไงผมโทรหานะแป๊บนึง
เดี๋ยวจะพยายามหามุมถ่ายรูปสวยๆให้นะจ๊ะ
ครับผม
รอสักครู่ งามลาย งามลาย อันนี้ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะคะ เจ๊ปุ้ยนะคะ เจ๊ปุ้ยเขาเรียกว่าเป็นขาใหญ่แถวบางบอน
ว่าจะพูดขายใหญ่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเจ๊ใหญ่
อ๋อเป็นเจ๊ใหญ่ โอเคขาใหญ่น่ากลัวไปใช่ไหม สนับสนุน2ลัง <laughs> ไม่พอ <laughs> นี่นะคะ บรรยากาศเดี๋ยวระหว่าง รอรถลงจากเทรลเลอร์นะคะ เบอร์โทรติดต่อก็เช่นเคยนะคะ 085-840-0788 นะคะ หรือ 082-919-3748 นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ พร้อมส่ง <laughs> พร้อมส่งนะคะ เรามีทั้งระบบเงินสดนะคะ แล้วก็จะเข้าไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์ของธนาคารคอยบริการคุณลูกค้านะคะ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดต่างๆ อยากจะเข้าไฟแนนซ์นะคะ หรือจะซื้อเงินสดกับเรานะคะ เรายินดีให้คำปรึกษาทุกๆท่านเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวรถจะลงแล้วเด้อพี่น้อง นี่นะ นี่นะจ๊ะ เราเช็คให้หมดเลยนะคะ ตั้งแต่ระบบช่วงล่างขึ้นไปเลยนะคะ ระบบช่วงล่างความร้อน ระบบไฟฟ้านะคะ หม้อน้ำ ถังน้ำมันโซล่า ถังไฮดรอลิก อย่างเงี้ยนะคะ เรียกง่ายๆก็คือเช็คให้ใหม่หมดเลยนะคะ พร้อมทำสีให้ด้วยนะคะ อะไรนะคะ ค่ะ โอเค โอเค แม่นยังละบาน แม่นยังละบาน ที่นี่มี <laughs> อยู่นี่มีแต่คนดีเด้นี่ อยู่ที่นี่มีแต่คนดี
เดี๋ยวเย็นนี้ขากลับเดี๋ยวรออยู่ที่นี่นะจะบอก
นะคะ อะไรนะ
เดี๋ยวเย็นนี้อาจะทำต้มยำปลาให้กิน
โอเค
นี่ไง อาเห็นปลาแล้วเห็นไหม
อ๋อนั่นเหรอจะทำต้มยำปลาคุณอ่ะ
ปลาอยู่ในถาดพอดีเลย
อ๋อ
อันนี้คันนี้เรามีโปรโมชั่นใช่ไหมครับ
อันนี้เพราะว่าจองในเดือนมกราจองทันในเดือนมกราก็คือ1เลยนะคะเติมน้ำมันโซล่าให้ท่านเต็มถังนะคะ2แถมปั๊มน้ำให้1เครื่องและ3พิเศษที่สุดเลยไม่ว่าท่านจะอยู่เขตไหนจังหวัดไหนบนโลกใบนี้
ใช่ครับเรามีอะไรให้บ้างครับ ครับผม
เราก็จะส่งให้ฟรีนะคะไม่คิดค่าจะส่งแต่ตอนนี้โปรโมชั่นหมดแล้วอ่ะเดือนนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรไหม
ครับ โปรโมชั่นของเราครับง่ายๆครับเพียงท่านถือเบียร์3 ขวดมาเราแถมปั๊มน้ำให้ท่านเลย1 เครื่อง
คุ้มไหมคุ้มไหมขอถามก่อน เราน่ะคุ้มไหม <laughs> อ๋อพี่โจ้ถ่ายดู ทางหนูมันย้อนแสงอะ บางนึงทางบริษัทไลน์มาถาม
มาคิดหอดยางแห้ง
ว่า เมื่อไหร่ป๊าป๊าจะกลับมาหนูรออยู่วะสัน
เอา คือว่าจะสั่นจังหวะคนสวดจังหวะ
โสดยังลูกจะถ่ายอยู่โรงงานน่ะ
ก็ เห็นว่าส่งถึงที่เสร็จสับพิธีนะครับในการจัดส่ง ครับนี่ แล้วก็เดี๋ยวรอให้ คุณลูกค้า นะครับตรวจเช็ครถแล้วก็ ดูแลรายละเอียดก่อนนะครับเดี๋ยวยังไง นะครับจะ ติดต่ออีกที นะครับ อ้าวเอิร์ธ
เดี๋ยวว่าจะจด serial รถแป๊บหนึ่ง จดยัง YV06 เหรอ
ครับก็เป็นว่าเสร็จสรรพพิธีนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมโจ้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับ กับภารกิจวันนี้นะครับทำการจัดส่งเจ้า SK 125นะครับ เดินทางมายังตลาดนะครับ ตรงข้ามวัด ซอยวัดหลวงพ่อโตนะครับ ก็เป็นว่าเสร็จสรรพพิธี เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมโจ้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับคิดถึงรถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่นคิดถึงเราครับ และท่านจะไม่ผิดหวัง นะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า
เอาไปแล้วบอ
ไม่ไปตัว
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวว่าให้บอกซ้ำบอกเบอร์โทรกันอันนี้
ว่า หนูบอกไปแล้วตอนหนูพูดคนเดียวหนูโตแล้วหนูพูดคนเดียวได้ใช่
เอาบอกไปหรือเปล่า อ๋อเอาบอกผู้เดียวก็เป็นป่ะ นะครับสุดท้ายนี้ผมโจ้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่ามาชูแกเขาจะว่ามีแตะต่อกับแตนฉบับนี้
เอาบอ
ครับสุดท้ายนี้ผมโจ้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายการใช้งานกับคุณลูกค้าก่อนนะครับ สุดท้ายนี้ขอเราสองคนกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ